ฮ่า มีเพื่อนอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลกันนั่นแหละ วันวันอาจจะดูโทรศัพท์
เอ้ยอะไรเล่า
อะไรเล่าอะไรเห็นดูแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
เออขอโทษขอโทษมามาถ่ายรูปกันดีกว่า
เออปอนช่วยดูซ้อม present งานให้หน่อยดิ
ได้สิไหนลองพูดสิ
เอานะ สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านผมนายธนกรเสือคุยตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียน Taphanhin เฮ้ย ฟังอยู่ปะเนี่ย ไหนดูอะไรนักหนาเอามาดูดิ
พอแล้วไม่ต้องดูแล้วไปเก็บของไปกันดีกว่า ฮัลโหลกอนแกเป็นอะไรหรือเปล่าไม่มาโรงเรียนตั้งสองวันครูเขาตามหาให้แกมาฝึก present งาน
ฉันไม่อยาก present แล้วแก ฉันไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะ ฉันคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก แค่นี้ก่อนนะ
กอนแกเป็นอะไรหรือเปล่าแกยังเครียดเรื่องโพสต์นั้นอยู่อีกเหรอ
ฉันก็พยายามไม่คิดนะเว้ย แต่มันก็อดคิดไม่ได้อะ
คนที่มาเม้นต์น่ะไม่รู้จักแกซะด้วยซ้ำแกยังมีฉันอยู่ข้างนะเว้ย
ขอบใจนะ แต่ฉันก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดีอะ
รู้ไหมช่วงที่แกไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะฉันโดนครูตำหนิเพราะฉันมัวแต่เล่นโทรศัพท์จนไม่มีงานส่งปกติอ่ะฉันมีแกอยู่ข้างแต่วันนั้นอ่ะฉันเหมือนไม่มีใครเลยเว้ย
ฉันขอโทษนะเว้ยที่ฉันทิ้งแกมา งั้นเอางี้ เรากลับไปเริ่มต้นใหม่กัน
โอเคกลับไปรอบเนี้ยฉันจะเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลง
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็รางวัลจากการ present งานไง ฉันทำได้แล้ว
เฮ้ยดีใจด้วยนะเอ้ย